จะสอนการตั้งค่าของ PS3 นะครับ สำหรับตัว PS2 HDMI นะครับ ตัวตัวนี้มันต้อง ต่อไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อสาย HDMI ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปที่พอร์ตของ อาด้านหลังของเครื่องนะครับ พอดีเครื่องนี้ HDMI มันมีปัญหาครับ มันกระตุกกระตุก ภาพขึ้นแต่มันกระตุกกระตุกนะครับ ก็เลยต้องต่อตัวนี้นะครับ ให้เข้าไปที่ Display Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Video Setting ครับ เนี่ยครับ ประเด็นหลักคือตอนแรกผมไปใช้ AV ครับ ภาพมันไม่ชัดครับ มันได้แค่ ห้าเจ็ดหก แต่ถ้าเราใช้ Component เนี่ยครับ ตัวนี้ฮะ มันจะสามารถเลือกได้เห็นไหมครับ เป็น HDMI เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ไอ ได้เลย นะครับ ต้องไปตั้งค่าแบบนี้ครับ ถึงจะกลับไปเล่นได้ และจะเล่นได้ชัดมากเลยครับ ลองตั้งตามนี้นะครับ ลองตั้งดูนะครับ